สวัสดีเจ้าป้าดาวจะพามาย่างป่าแหมแล้วเนาะ ย่างป่ากับย่างอันเนื้อหมูเจ้า จิ้นแห้งเนาะ จิ้นหมูแห้ง จิ้นแดดเดียวอ่ะเจ้า เออจิ้นสองแดดกันนี่สองแดดสามแดดกัน ประมาณสามแดดเนาะแดดมันไม่ค่อยดี ย่างป่าย่างจิ้นน้ำละเจ้าฉลองเตาแก๊สใหม่ ได้แล้วเจ้าเตาแก๊สใหม่เนาะ ซื้อสองหมื่นปลายเจ้า ป้าดาวยกอันเก่ามันทิ้งไปละ ก็นี่ได้ทำได้ห้องครัวแล้วเจ้าซื้อสีดำมาเนาะ มีสองหัวด้วยกัน มาเลยเจ้าปีป้านาอาเจ้าย่างป่าย่างเนื้อเนาะ เนื้อแห้งนี่ค่ะเนื้อหมูเจ้า ย่างเนื้อหมูทำละเนาะ <coughs> เวลาเขากินแบบสดๆมันเบื่อมันก่ายเขาก็เอาไปตากแห้งเจ้า ตากเอาคนเดียว เวลาตากเขาก็ใส่เกลือให้ก็ บ่ต้องใส่เค็มอะเผื่อเขาเอามากับน้ำพริกเนาะ ได้ทำในห้องครัวละเจ้ากำนี้ มาเป็นห่วงน้ำมันกระเด็นละ ป้าดาวถ่ายตั้งข้างนะเนี่ย ความจริงมันจะเป็นตั้งหน้ามันตั้งนี่เจ้า นี่เหรอ ตั้งหน้ามันจะอยู่ตั้งนี้ เนี่ยตั้งหน้าเตาแก๊สเจ้า นี่เจ้าตั้งหน้าจะเป็นตั้งนี้ เตาแก๊สใหญ่ เดี๋ยวทีนี้ เอาวางตั้งนี้มันมืดมันมาหันไฟอะเจ้าป้าดาวก็เลยถ่ายตั้งข้างเข้าอีกอะ เนี่ย ตอนนี้เป็นมันติดปีตีไว้ของเตาแก๊สใหญ่เจ้าเนี่ย ป้าดาว เอาอันเก่าไปทิ้งนะซื้อมาห้าปีแล้วเนี่ยไฟมันก็กำลังจะแดงแดงเนาะก็เลยไปสั่งอันใหม่มา เนี่ยสลองเตาแก๊สใหม่เจ้า <laughs> ซื้อมาสองหมื่นไป ก็ดีกว่าไม่ได้ทำเนาะ จะทำตัดตีเก่าเนอะเนาะกันเดี๋ยวก็ฝาบ้านก็จะเหลืองหมดอีเนี่ย มันตัดหน้าห้องป้าดาวพอดีอะฮั่นเนี่ย ย่างไฟแห้งเกินก็ไม่ได้นะป่านี่นะเดี๋ยวก็จะไหม้ตั้งนอกเนาะ จะเอาโทรศัพท์ไปวางที่ไหนเนาะ เอาวางข้างๆให้ก็ไม่ได้นะมันตึกตึกผนังแล้วเนี่ย เนี่ยติดขาวเนี่ยผนังเนี่ย วางมันได้เนาะ วางได้นะมันต่ำมันกระขอบเนี่ย ที่ป้าดาวเอามาวางข้างนี่ได้เพราะว่าอันป้าดาวเอากล่องกระดาษมาวางน่ะเนี่ย เอากล่องกระดาษน้อยมาวางตั้งหันเอาโทรศัพท์ตั้งหันอีกอะ เฮ้ยยุงนะ ป้าดาวเอา โทรศัพท์เสียบไม่เสียฟรี แล้วเอามาวางกล่องกระดาษแหมกำก่อน ถ้ามันตกปังกระดังฮะก็ลงอ่างล่างถ้วยพอดีเลย โทรศัพท์นั่นนะ พยายามจำไปตามกล้องนั้นน่ะ ป้าดาวเอาโทรศัพท์โทรศัพท์ถ่ายอะเนาะ ย่างป่าย่างจี้นำแล้ว คนบ้านใหม่เข้ามาอดใจรอนะเจ้า คนบ้านเก่าผลหูแล้วเนาะ กลัวป้าดาวไปหาเป็นอาทิตย์ อาทิตย์ปลายสองอาทิตย์ป่นน่ะคนบ้านใหม่ ป้าดาวยังเหลือถึงเกือบสองอาทิตย์อะคลิปที่มันได้อัน ตอบคอมเมนต์นั่นนะ ป้าดาวต้องย้อนไปดูอันคลิปเก่าๆก่อนเนาะ ย่างป่ากับน้ำพริกกันแล้ว ป้าดาวก็เป็นห่วงเนาะคนบ้านใหม่เวลาเข้ามากลัวเปิ้นเข้าใจผิด ยายดาวนี่เข้ามาหาจันหลายวันแล้วอย่ามาไปหาแต่ประเดียวอีนะ ถ้าเข้าดูคลิปป้าดาว ถ้าดูมาถึงขั้นตอนนี้อาจจะได้ยินป้าดาวอู้เจีย อดใจรอ อย่างคนบ้านเก่าเปิ้นติดตามมาเป็นปีๆแล้วเจ้า เวลาป้าดาวลงคลิปปก็มาดู เวลาป้าดาวลงคลิปปก็มาคอมเมนต์ทิ้งไว้ติ๊กๆอีกอะ เวลาป้าดาวตอบ มาถึงคลิป แต่ละคลิปป้าดาวก็ป้าเปิ่นอยู่ในคลิปอีกอะเปิ่นมาคอมเมนต์ทิ้งไว้อะเนาะ แล้วก็ตัวหาง่ายตัวเฮาต้องไปซอดตั้งนอกอีกอะโอ้ถ้าคือป้าดาวไปซอดตั้งนอก มันไปแล้วสักเตือว่าเจ้า การในคลิปก็เหลือแล้วเนาะถ้ามาคอมเมนต์ทิ้งไว้ตั้งนอกแล้วป้าดาวไปซอดตั้งนอกบ่ไหวนะ ต้องมาคอมเมนต์ทิ้งไว้ ป้าดาวก็มาเล่นโทรศัพท์เลื่อนไปเลื่อนมานะ มันถ่ายเอียงเอียงเนี่ยหมูจะเนี่ยจะได้แล้วเนี่ย มันตาทันมันเป็นตีว่างล่างถ้วย ปีอ่างปีเก็บถ้วยอีเนี่ย ยุ่งนะเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ป๋าปิ้ง ป๋าปิ้งกับจิ้นหมูปิ้งเนาะ ป๋าเกลือ กับจิ้นหมู จิ้นหมูอันสามแดดเจ้า เอาไปตากเนาะ ป้าดาวปิ้งป๋านี่บ่อย ลำดี หน้านี่มันถูกอี้แน่ เปิ้นตัดเอาหัวมันออก เปิ้นเอาอันเครื่องในมันออกอี้กะ แล้วเปิ้นก็เอาเป๋นตั๋วเนี่ยมาขายอี้กะ แพ็คไหนมีสองตั๋วสามตั๋ว แล้วเฮาจะเลือกเอาอี้แน่เนาะ มาถึงป้าดาวก็มาบังบังบัง เอามาล้างน้ำหื้อสะอาด ล้างเกลือล้างแป้ง แล้วก็ทาเกลือ เอาไปตากแดดอี้แน่ เนื้อหมูก็เอามาและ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  เอาเกลือใส่เหียน้อยนึ่ง เอาไปตาก ง่ายเจ้า ใส่เกลือธรรมดานี่แหละ บ่ใส่อย่างอื่นนะ ใส่แต่เกลือน้อยๆ แล้วมาปิ้งกับน้ำพริกมันอร่อยดี ป๋านี่ลำแต๊ลอ ซื้อมาทำกั๋นดูเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเน่อ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ป้าดาวเอามือกำโทรศัพท์เนาะ บ่ได้ใส่ม่งใส่ไม้ใส่ยางวันนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ